ข้ามได้แล้ว กูข้ามได้แล้ว เย้ เออ ที่ไหนอะ อยู่ไหนอะกูหาว่าไม่เจอ ฮะ อะไรอะโอ้โอ้ย อยู่ตั้งนาน เราอยู่ในท้องใครหรือว่าใครอยู่ในท้องเรา คืออะไรวะเดี๋ยว ไอ้กูทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ยังไงต่ออ่ะ คือเราต้อง ฮะ คืออะไรอ่ะ อะไรเนี่ย โอ้ มันปิดแล้ว เชี่ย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  เชี่ยอะไรอ่ะมึง อุ้ย อะไรอ่ะ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
เฮ้ยอะไรอ่ะมึงอะไรเงาอะไรอ่ะ
ไปไหนไม่รอดหรอก ฉัน
ตัวอะไรอ่ะมึง มันใช่พ่อเราเหรอเดี๋ยว อะไรอ่ะผีที่โพสเหรอ
กูอยากได้เนี่ย
โอ้โอ้โอ้เอ่มสวัสดีค่ะ ไปพักเครื่องแล้วไอ้เหี้ยแบตกูจะ โอ้ ฮะ ใช้ได้เหรอ ยูเลีย ทำไมกูเดิน กูมาแล้วเออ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  โอ้ยูเลีย ยูเลีย
เลยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นบัตเตอร์ไฟ
เออเออเออ ยูเลีย โอ้
มันจำกัดแค่สามอันนะเพื่อนไอ้ดาบอะ ใส่สามอัน
ยูเลียอะไรมึงอ่ะ อุ้ย
ใครที่ได้ไดแมนกูชื่นชมเลยอะ
โดนบ้างไม่โดนบ้างอะไรก่อน อะไรอ่ะอุ้ยเนี่ย กูก็จะตายเหมือนกันไอ้เหี้ยกูเหลือเลือดไม่ถึงครึ่งอ่ะมึงกูจะตายแล้วกูเหลือเลือดแบบกระจิ๊ดอยู่ด้านหลังมึงอ่ะ ยูเลียอยู่ด้านหลังอ่ะ เลือดไม่เพิ่มด้วยอีดอกเว้ยโอ้โห มึงกูเหลือเลือดแค่นิดเดียวเองไอ้เหี้ย ไอสัตว์กูเหลือเลือด
มึงเกิดได้นะเพื่อนกดฟื้นฟูอ่ะ
ฟื้นฟูกูกดมันต้องเสียหรอวะ
ถ้าของมันน่าจะเสียเพราะว่ากูเล่นไอ้นี่มาสองรอบ กูเล่นที่นี่มาสองรอบแล้ว
ชินิกามี แปรงฟันเถอะกูแต่ว่าแต่อย่างน้อยฟันมันก็สะอาดกว่าบูรุษแล้วกันนะไอ้เหี้ยบูรุษแม่งฟันดำชิบหาย อะไรอ่ะ เชี่ย กูกลัว อัศวินม้าขาวอัศวินม้าเหลืองแดง
ยิงอ่ะยิงยังไม่เท่าดาบ
อัศวินม้าแดง อะไรอ่ะ อะไรอ่ะมันคืออะไรมันคือก้อนอะไรอ่ะ อุ้ย นี่คือเรื่องราวก่อนหน้านี้หรืออะไร
ก่อนที่เราจะมาเล่นฮุกสี่ไง
อ๋อ
หน้าโคตรดีเลย
อะไร